เฟสหนึ่งเราจะทำตั้งแต่สี่แยกลานสี่แยกซุ้มพญานาคหรือสี่แยกรสพเดิม เช่น TOT แคทคาราคม นะครับ แล้วก็บริษัทเชิญทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใจให้กับหน่วยงานทั้งหลายได้รับทราบนะครับ วันนี้ก็ได้มาทั้งอำเภอเมือง นะครับ การประปา คงกระทบกับท่าน ไม่เยอะฮะส่วนมากอาจจะช่วงที่ ท่อผ่าน หน้าสำนักงานท่าน เพราะแนวท่อของการไฟฟ้าที่ดูแบบจะเป็นคนละฝั่งกับจะไม่กระทบกระเทือนกันมากเท่าไหร่ก็คงจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาต
ก่อนผมกลับเรียนเชิญครับท่านครับ
ในส่วนของงานโยธาสำหรับวันนี้ก็ เป็นนับเป็นเกียรติมากนะครับในส่วนของงานโยธาส่วนนี้และทางผมก็ ในเฟส2เฟส3ก็ยินดีที่จะ เหมือนกับช่วยเหลือกัน ครับอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คนแรกก็เป็นส่วนภูมิภาคจังหวัดหนองคายครับ ต่อไปก็จะเป็นคุณนักการโครงการพิเศษ2แล้วก็จะเป็นคุณสมโชคซึ่งเป็นคนออกแบบงานนี้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะให้ทาง ทีมงานอธิบายรายละเอียดเลยนะครับ เชิญครับ
ก็คือเราจะทำตั้งแต่แยกรสพนะครับถึงลานน้ำพุนะครับแล้วก็เลี้ยวมาทางขวามือนะครับมาจดถึงซอยเวียดนามนะฮะก็คือ แยกถัดจากเทศบาลนี้ไปนะครับขอสไลด์ครับ สไลด์ถัดไปการในการ ประมาณการในการใช้จ่ายนะครับก็จะแบ่งเป็น2โดยกรอบในภาพรวมแล้วนะฮะก็จะเป็นวงเงินประมาณ สมทบนะครับนะฮะก็คือ31ล้านส่วนงานนะครับ ทั้งนี้นะครับงานทั้งหมดนี้นะฮะยังไม่รวมงานดำเนินการเองนะครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ ลักษณะการ แรงสูงนะฮะที่ 2 kV นะครับเราจะก่อสร้างแบบไม่เปิดผิวถนนน้อยลง นะฮะเปิดเป็นเฉพาะจุดเฉพาะจุด นะครับเพื่อลดผลกระทบกับผู้สัญจร นะฮะนะครับดูนะครับว่าแนวที่เราจะก่อสร้างนะฮะแรงสูงนะครับก็จะมีบ่อพักนะฮะที่เป็นกล่องอยู่นะฮะนะครับอยู่บน เรียกว่ากลางถนนนะครับอยู่ประมาณเลนกลางถนนนะฮะฝั่งทางด้านซ้ายมือ นะฮะเป็นแนวก่อสร้างแรงสูงของเรานะฮะโดยเราจะเปิดนะฮะ นะครับก็เป็นลักษณะที่บอกแนวนะฮะตั้งแต่ถนนประจักษ์ศิลปาคมเจนจบทิพย์ต่างๆนะก็คือจะอยู่ทางฝั่งเลนซ้ายมือ นะฮะบริเวณตรงกลางนะครับภาพถัดไปครับนะฮะนี่เป็นภาพที่ลักษณะของการก่อสร้างก็จะมีการเปิดผิวเฉพาะตำแหน่งที่นะฮะเราจะดำเนินการตอนกลางวันก่อนแต่ถ้าเกิดติดปัญหาการจราจรจริงๆเนี่ยนะฮะก็คงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนงานนะฮะอาจจะไปทำตอนดึกแต่ว่า สองแบบก็คือมีข้อดีข้อเสียเพราะว่าในการก่อสร้างเนี่ยอาจจะมีเสียงกระทบในการขุดถนนในการเจาะท่อต่างๆดันท่อนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ขอชี้แจงก่อนนะฮะว่าเราคงมาทำในกลางวันก่อนนะฮะแล้วถ้าติดปัญหาไงเดี๋ยวคงมีการปรับเปลี่ยนแผนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอภาพถัดไปฮะนะครับก็เป็นภาพแสดงในเรื่องของการแรงสูงเนี่ยทำฝั่งเดียวก็คือถ้าหันหน้าจาก ฮะอยู่ฝั่งทะเลทางซ้ายมือ ตรงเลนตรงกลาง
ปิดผิวครั้งแรกเห็นบอกว่าปิดแล้วก็เปิดอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
การไฟฟ้ารับผิดชอบ
ตรงนี้การไฟฟ้ารับผิดชอบใช่ไหมคะค่ะขอบคุณ
คือในเรื่องของการเปิดปิดผิวทั้งหมดเนี่ยคือทางผมรับผิดชอบแต่จะคืนผิวไม่ถาวรนะฮะก็คือจะมีการเปิดผิวพร้อมๆกัน นะครับโดยการเปิดผิวตรงนี้นะฮะผมจะแบ่งการก่อสร้างออกเป็น2ช่วง นะครับช่วงแรกคือตั้งแต่แยกรสพ.จนถึงวงเวียนน้ำพุ นะฮะก็คือจะเปิดช่วงนั้นก่อนทำก่อสร้างแรงสูงแรงต่ำ ต่างๆให้เสร็จแล้วคืนผิวชั่วคราวให้เสร็จนะใช้เวลาประมาณสัก2 เดือน นะฮะ กรกฎาคม เฟสแรกเสร็จช่วงแรกเสร็จก็จะไปเปิดช่วงที่2คือตั้งแต่วงเวียนน้ำพุจนถึง การประปา นะทำแรงสูงก่อน นะฮะแรงสูงเสร็จแล้วก็ นะฮะอยากให้ท่านนึกภาพออกนะฮะทำไล่ไปเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วง นะครับส่วนแผนงานละเอียดเนี่ยเดี๋ยวนะครับเปิดผิวไปพร้อมๆกันนะฮะแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะชี้แจงประชาสัมพันธ์